รีวิวโทรศัพท์มือถือแก๊ง HIEND ใช้โทรศัพท์มือถือรุ่นอะไร เจ เค
Pro Max ครับผม
กี่กิก
ห้าร้อยสิบสองมั้ง
ประมาณเท่าไหร่เนี่ยเนี่ย
ตอนนั้นซื้อมาประมาณ สามหมื่น สี่หมื่น ครับ
ผมก็ใช้ Samsung เอส ยี่สิบสอง Ultra อยู่เลย <laughs> ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยอะเก่ามาก
ของผม Oppo เอ สิบสอง ครับผม
ไหนกดให้ดูนี่มันใช้ได้จริงไหมเนี่ยอุ้ยรูปหน้าจอเป็นรูปครอบครัวซะด้วย เกินไปก็น่ารักเกิน
ได้มายังไงนะจากประเทศอู้ไห่
จีนเลยอู้ไห่
iPhone ยี่สิบเจ็ด Pro Max
โอ้โหเยอะไปหรือเปล่า
รุ่นใหม่ล่าสุดเลยล่ะเมื่อประมาณ ห้าหก ปีที่แล้ว สิบเอ็ด Pro Max
ตอนนั้นซื้อกี่บาท
ตอนนั้นซื้อมาประมาณโอ้โหหมื่นสอง
ตอนนี้เหลือประมาณสองร้อยนะ
ใช่เหรอ
ของผม iPhone สิบเอ็ด ธรรมดาเดิมๆที่ผมทำแรงงานมาเพื่อได้เครื่องนี้มาในราคา สองหมื่นห้าพัน ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก แล้วเคสอันนี้คือเคสที่แบบกันกระแทกได้ดี
iPhone สิบสองเอ่อราคาตอนนั้นซื้อมาประมาณ สองหมื่นห้าพัน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกสีแดงแถมนี่วัดวัดวัด แตกเป็น iPhone สิบเอ็ด ไม่รู้กิกไม่มีราคาเพราะเป็นของขวัญชิ้นแรกที่ได้จากน้องอู๋ตอนเข้ามาทำงานได้แค่สามเดือนครับ
อูอูให้เหรอ
ใช่ตั้งแต่ปุ๊กเข้ามาทำงานเลยตั้งแต่ปุ๊กเข้ามาทำงานแล้วปุ๊กก็รักษามันไว้อันเดียว
iPhone สิบหก Pro Max ซื้อมาประมาณ สี่หมื่นห้าพัน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนี่สีอะไรไม่รู้
iPhone รุ่น สิบห้า Pro Max ค่ะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกสีขาวเพราะว่าแต่ราคาหนูไม่แน่ใจเพราะพี่อู๋ซื้อให้ค่ะ
iPhone สิบสาม ธรรมดาสีน้ำเงินนี่หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันซื้อมาตอนนั้นกลับมาจากญี่ปุ่นใหม่ๆเพราะว่าเครื่องเก่าตกชามบะหมี่ประมาณ สามหมื่น นิดๆ สามหมื่นต้นๆครับประมาณ สามหมื่นสองพัน
iPhone สิบสาม ธรรมดาสีเขียวราคา สามหมื่น บาทมั้งจำไม่ได้ลืมไปแล้วความจุ สองร้อยห้าสิบหก